สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้พาพี่น้องชมอำเภอห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ผมจะเริ่มจากบริเวณศูนย์ราชการนะครับ ก็มีสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยผึ้ง แล้วก็ที่ว่าการอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินทางเข้าตัวอำเภอห้วยผึ้งนะครับ คำขวัญอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เมืองสามอ่าง โปงลางโบราณ ผักหวานภูสวย ลำห้วยน้ำใส พริกเผ็ดถึงใจ บุญบั้งไฟตระการตานะครับ นี่คืออำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดิมขึ้นอยู่กับอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ก็แยกออกจากอำเภอกุฉินารายณ์มาตั้งเป็นอำเภอห้วยผึ้ง บริเวณนี้คือย่านเศรษฐกิจนะครับ บริเวณตลาดสด แล้วก็มีห้างต่างๆนะครับ เช่นเซเว่นนะครับ โลตัสโกเฟสนะครับ เป็นศูนย์เศรษฐกิจของอำเภอห้วยผึ้ง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องตรงไปนะครับ เลี้ยวเข้าสู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 สายเดิมนะครับ ซึ่งมาจากอำเภอสมเด็จนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเลี้ยวขวานะครับ เข้าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 สายเก่านะครับ นี่ครับกำลังจะเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็มุ่งหน้าไปอำเภอสมเด็จนะครับ ประมาณ 19 กิโลนะครับ ไปอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ถือว่าเจริญครับ ย่านถนนสี่เลนนะครับ วิ่งมาจากอำเภอสมเด็จ ในช่วงตัวอำเภอนะครับจะเป็นสี่เลนนะครับ แต่จากอำเภอห้วยผึ้งไปถึงอำเภอสมเด็จยังเป็น2เลนอยู่นะครับ ฝนก็ตกครับ อำเภอห้วยผึ้งนะครับ ประกอบด้วย 4 ตำบล 52 หมู่บ้านนะครับ ก็ได้แก่ตำบลคำบงนะครับ 15 หมู่บ้าน ตำบลไข่นุ่นนะครับ 13 หมู่บ้าน ตำบลนิคมห้วยผึ้งนะครับ 16 หมู่บ้าน และตำบลหนองอีบุตรนะครับ อีก 8 หมู่บ้านนะครับ ผมจะเลี้ยวกลับนะครับ ตรงไปสมเด็จแต่ผมจะเลี้ยวกลับตรงนี้นะครับ เข้าอำเภอห้วยผึ้งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าด้านหลังคืออำเภอสมเด็จนะครับ ด้านหน้าเป็นอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็นปั๊ม PT นะครับ ปั๊มน้ำมันขนาดกลางนะครับ ในอำเภอห้วยผึ้ง อันนี้เป็นถนน4เลนนะครับ ก็ขยายถนนออกเป็น4เลนได้นะครับ บริเวณอำเภอห้วยผึ้ง เป็นย่านชุมชนนะครับ หนาแน่นเลยนะครับ บริเวณถนน4เลน เข้าไปซ้ายมือจะเป็นตลาดสดนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้เป็นถนนหมายเลข 12 สายเดิม หรือเอเชียหมายเลข 16 สายเดิมนะครับ ถ้าเป็นสายใหม่จะเป็น4เลนนะครับ ออกจากกาฬสินธุ์มุ่งตรงสู่มุกดาหาร เรียกว่าทางหลวงแผ่นดิน 12 สายใหม่เป็น4เลนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2101 นะครับ จะเริ่มจากอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ไปถึงอำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับ ซ้ายมือเป็นตลาดสดนะครับ เป็นย่านเศรษฐกิจนี่ครับ เป็นตลาดสด ตลาดสดเทศบาลอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะครับ อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ฝนรินเล็กน้อยนะครับ บริเวณนี้จะเป็นศูนย์ราชการนะครับ ของอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เป็นศูนย์ราชการนะครับ ด้านขวามือจะเป็นที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นอันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นโรงเรียนห้วยผึ้งพิทยานะครับ โรงเรียนห้วยผึ้งพิทยา เป็นโรงเรียนสามัญขนาดใหญ่นะครับ ประจำอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ถนนเส้นนี้เรียกว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2101 นะครับ จากอำเภอห้วยผึ้งไปอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับ ก็มีชุมชนนะครับ มีหมู่บ้านนะครับ ตามถนนออกไปอีกประมาณสัก 2 กิโลนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสหกรณ์การเกษตรนะครับ สหกรณ์การเกษตรครับนี่ ต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนการอาชีพห้วยผึ้งนะครับ นี่ครับที่เห็นป้ายใหญ่ๆนะครับ โรงเรียนการอาชีพห้วยผึ้ง นะครับ นักศึกษาเยอะครับ นะครับต่อจากโรงเรียนการอาชีพห้วยผึ้งก็จะเป็น โรงพยาบาลอำเภอห้วยผึ้งครับนี่ครับด้านซ้ายมือนะครับนี่ประตูเข้านะครับ โรงพยาบาลอำเภอห้วยผึ้งนะครับ อยู่ทางออกไปอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องวิ่งออกไปอีกนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นหมู่บ้านเรียกว่าหมู่บ้านหนองแสงนะครับ หมู่บ้านหนองแสงตำบล นิคมห้วยผึ้งนะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นหมู่บ้านที่ติด กับอำเภอห้วยผึ้ง จุดกลับรถนะครับ นี่คือบ้านหนองแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับรถบริเวณจุดกลับรถนะครับ เข้าอำเภอห้วยผึ้งอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับพาพี่น้องหันหน้าเข้าอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ก็ชม บ้านเรือนพี่น้องนะครับสองข้างทาง ด้านหลังจะไปอำเภอนาคูนะครับ ด้านหน้าก็จะเข้าอำเภอห้วยผึ้ง แหล่งท่องเที่ยวอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ก็มีอ่างเก็บน้ำห้วยฝานะครับ2อ่างเก็บน้ำห้วยสะทด3อ่างเก็บน้ำ ห้วยผึ้งนะครับ แล้วก็4วัดภูผีโห่นะครับ5วัดประสิทธิ์โพชัย อำเภอห้วยผึ้งนะครับ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองสามอ่างนะครับ เมืองสามอ่าง เพราะว่ามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ อยู่3อ่าง เรียกว่าเมืองสามอ่างนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ของพี่น้องชาวอำเภอห้วยผึ้งและอำเภอใกล้เคียงด้วยครับ คำขวัญของอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เมืองสามอ่าง โปงลางโบราณ ผักหวานภูสวย ลำห้วยน้ำใส พริก เผ็ดถึงใจบุญบั้งไฟตะการตานะครับ นี่คือ คำขวัญของอำเภอห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ผมจะกลับเข้าไปบริเวณศูนย์ราชการนะครับ ศูนย์ราชการของอำเภอห้วยผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขวามือจะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 นี่ครับย่านศูนย์ราชการนะครับ ก็มีนี่ครับสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอห้วยผึ้งครับนี่ป้ายนะครับ ที่ว่าการอำเภอห้วยผึ้ง ด้านขวามือก็จะเป็นสำนักงานสาธารณสุขนะครับ การศึกษานอกโรงเรียน อันนี้เป็นโรงเรียน บ้านห้วยผึ้งนะครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ โรงเรียนประถมศึกษาขยายโอกาส ก็กลับเข้ามาสู่ย่านเศรษฐกิจของอำเภอห้วยผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มีรถจอดเยอะๆด้านขวามือ จะเป็นตลาดสดนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ เช่นโลตัสโกเฟสนะครับนี่ครับโลตัสโกเฟสแล้วก็เป็นอีกหลายร้านนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ครับโลตัสโกเฟสนะครับ ผมกลับมาที่เดิมนะครับ คือกลับมาบริเวณตลาดสดแล้วก็จะเข้าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับ ซึ่งวิ่งมาจากอำเภอสมเด็จจะไปอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเลี้ยวขวานะครับ เข้าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับ ไปทางด้านอำเภอสมเด็จนะครับ แล้วจึงจะไปกลับรถแล้วก็ตรงไปอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ไฟเขียวครับก็เลี้ยวขวานะครับ เข้าที่เดิมนะครับ ที่ผมพาพี่น้องมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นอำเภอสมเด็จนะครับ ประมาณ 19 กิโลเมตรนะครับ พอถึงอำเภอสมเด็จไปกาฬสินธุ์ก็ได้ ไปสกลนครก็ได้ ไปอุดรธานีก็ได้นะครับ อันนี้อยู่สีเลนก็มีตึกรามบ้านช่องที่สูงตระหง่านเลยครับ ของอำเภอห้วยผึ้งอำเภอห้วยผึ้งนะครับ แยกออกมาจากอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แยกปี 2524 นะครับ แยกออกมาจากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ปี 2524 นะครับ ไม่ผิดครับ เดี๋ยวผมจะกลับรถตรงบริเวณนี้นะครับ เข้าอำเภอห้วยผึ้งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะตรงไปอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ มีชื่อว่าร้านอาหารเพลินวิวนะครับนี่ครับ เพลินวิวนะครับ เปิดตลอดนะครับ พี่น้องมาแวะได้ครับ ร้านอาหารเพลินวิว อยู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับ ปั๊มพีทีนะครับวนมาอีกครั้งหนึ่ง มีความเจริญนะครับ แล้วก็เป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับ อีกอำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอำเภอที่แยกออกมาจากอำเภอกุฉินารายณ์เมื่อปีพศ 2524 นะครับ มาเป็นอำเภอห้วยผึ้งประกอบด้วย 4 ตำบลนะครับ ก็มีตำบลคำบง ตำบลไข่นุ่น ตำบลนิคมห้วยผึ้ง และก็ตำบลหนองอีบุตรนะครับ 4 ตำบล 52 หมู่บ้าน อันนี้เป็นไฟแดงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอนาคูประมาณ 25 กิโล ตรงไปจะเป็นอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ 20 กิโลนะครับอำเภอห้วยผึ้งไปอำเภอกุฉินารายณ์หรือบัวขาวนะครับ ประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ นี่เขาก็มีบ้านเรือนนะครับเจริญตามถนนสี่เลนนะครับ ออกไปทางอำเภอกุฉินารายณ์หรืออำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวผมก็จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ